วันนี้เป็นวันที่ 30 แล้วนะ เป็นวันที่ใกล้หวยจะออกแล้วละ ก็คือพรุ่งนี้วันหวยออก ฉะนั้นเรามาฝึกท่านี้เพื่อความอดทน ถ้าถามว่าจะใช้ความอดทนนี้ไปทำอะไร ก็เผื่อว่าโดนหวยตืดๆ <laughs> แล้วต้องซัดมาม่าทุกวันอย่างเงี้ย เราต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความแข็งแรงของร่างกายนะ เพื่อความอดทนนั้น <laughs> ผิดวัตถุประสงค์การออกกำลังกายหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ช่างมันเถอะอันนั้นเป็นเรื่องสนุกโจ๊กๆกัน ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นหวยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเสี่ยงหรอกชีวิตเรา ฝึกให้ร่างกายแข็งแรงไว้ก่อน มาเล่นท่านี้สัก 15 ครั้ง ถ้าถามว่าทำไมต้องเล่น 15 ครั้ง เดี๋ยวผมจะตอบท้ายคลิปไปดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ถ้าถามว่าทำไมต้องเล่น 15 ครั้ง ก็เพราะว่าผมเหนื่อยแล้ว <laughs> สำหรับใครที่ไม่เหนื่อยนะ จะเล่น 20-30 ครั้งก็ได้ 40 ครั้งก็ได้ ให้ได้ 4 เซตถึง 5 เซตนะครับผม ทำอย่างนี้ทุกวันจะได้อะไร อย่างแรกเลยได้หอบแน่นอน ที่เหลือก็ช่างเถอะลุกๆไป แต่แข็งแรงแน่นอน บาย